สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้พิพากษาประจำศาลรุ่นที่ เจ็ดสิบสอง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นางเมธินีชโลธร ประธานศาลฎีกา นำผู้พิพากษาประจำศาลรุ่นที่ เจ็ดสิบสอง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในโอกาสนี้ นายพงเดชวานิชกิติกูล เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม นางกรกัญญาสุวรรณพานิช เลขาธิการประธานศาลฎีกา และนายพีมธงสันติ เลขาธิการสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย โอกาสนี้ พระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้พิพากษาประจำศาลรุ่นที่ เจ็ดสิบสอง ดังนี้
การที่ผู้พิพากษาประจำศาล ได้มาให้คำสัตย์ปฏิญาณ ก่อนออกไปปฏิบัติหน้าที่เป็นครั้งแรกนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการเตือนใจ ตัวเอง ว่าบัดนี้ จะปฏิบัติงานเป็นผู้พิพากษา อันเป็นตำแหน่งหน้าที่สำคัญ ที่จะอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประเทศชาติและประชาชน ในการอำนวยความยุติธรรมนั้น มีข้อควรคำนึงอยู่ว่า กฎหมาย เป็นเครื่องมือสำคัญ สำหรับรักษา <coughs> ความยุติธรรม ก็จริง แต่เมื่อจะนำมาใช้ ต้องอาศัยดุลพินิจที่ถูกต้อง ด้วย ผู้พิพากษาจึงต้องใช้ ดุลพินิจอย่างรอบคอบและรอบด้าน และวินิจฉัย ตัดสินให้ถูกต้องชอบธรรม ตามตัวบทกฎหมาย ตามศีลธรรม และตามความเป็นจริง หากท่านทั้งหลาย จะได้คำนึงถึงเรื่องนี้ และตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ ให้สำเร็จผล ตามที่ได้ปฏิญาณไว้ ก็จะสามารถ สร้างสรรค์จรรโลงความยุติธรรม ให้เป็นที่ศรัทธาเชื่อถือของประชาชนได้อย่างแท้จริง ขออำนวยพรให้ทุกท่านมีความสำเร็จ ในการปฏิบัติหน้าที่ และมีความสุขความเจริญตลอดไป
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และติดตามความก้าวหน้าของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ ที่หอประชุมเดชะตุงคะกองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรี ประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง และนายจรัญธาดากนสูตร องคมนตรี รองกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางด้านการปรับโครงสร้างอัตรากำลังของกรม ด้านความคืบหน้าการดำเนินการปรับปรุงสนามบินท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี และด้านโครงการศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยี ด้านการดัดแปรสภาพอากาศตามศาสตร์ตำราฝนหลวงพระราชทาน อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี สำหรับการปฏิบัติภารกิจฝนหลวงในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบน กรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้รับความร่วมมือจากกองทัพอากาศ สนับสนุนด้านอากาศยานและกำลังพลในการปฏิบัติการฝนหลวง ภารกิจบรรเทาและยับยั้งความรุนแรงจากพายุลูกเห็บปัจจุบันได้จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงทั่วประเทศ สิบเอ็ด หน่วยปฏิบัติการ เริ่มปฏิบัติภารกิจตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม ยี่สิบเก้า วัน สามร้อยสี่สิบห้า เที่ยวบิน มีจังหวัดที่มีรายงานฝนตก สามสิบแปด จังหวัด พื้นที่การเกษตรได้รับประโยชน์ สี่สิบสามจุดหกแปด ล้านไร่ รวมทั้งใช้เฮลิคอปเตอร์ ตักน้ำดับไฟป่าในภาคเหนือตอนบน สิบห้า วัน สองร้อยยี่สิบสอง เที่ยวบิน ในตอนบ่ายองคมนตรีได้ติดตามความก้าวหน้าของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่จะตั้งตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยตลอดระยะเวลาการดำเนินงานรวม สามสิบแปด ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้พลิกฟื้นสภาพป่าเต็งรังที่เสื่อมโทรมให้เป็นพื้นที่ต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์ด้วยการพัฒนาป่าด้วยระบบคลองไส้ไก่ คูคลองก้างปลา ระบบฝายต้นน้ำลำธารและระบบน้ำฝนตามธรรมชาติ รวมทั้งดำเนินการปลูกป่า สาม อย่าง ได้ประโยชน์ สี่ อย่าง อีกทั้งได้นำผลสำเร็จของงานวิจัยกว่า สองร้อยห้าสิบ เรื่อง มาคัดเลือกงานวิจัยที่โดดเด่นเพื่อถ่ายทอดความรู้ จัดทำเป็นหลักสูตรฝึกอบรมขยายผลแก่เกษตรกรและผู้สนใจจำนวน ยี่สิบสาม หลักสูตร เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการดำรงชีวิต และสามารถพึ่งตนเองได้ จากนั้นองคมนตรีเยี่ยมชมกิจการภายในศูนย์ อาทิโครงการจัดการองค์ความรู้การเพาะขยายพันธุ์ชะมดเช็ด และสัตว์วงชะมด เพื่อประโยชน์เชิงชุมชน สังคมตามแนวพระราชดำริ โดยขยายพันธุ์สัตว์วงชะมดได้แก่อีเห็น และอีเห็นข้างลาย และต่อยอดเป็นกาแฟขี้อีเห็นที่มีรสชาติกลมกล่อม สรรพคุณแก้โรคลมและโรคเกี่ยวกับโลหิต องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร พลเอกกมนาถ รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านหนองแดน สาขาโละโคะอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรเป็นโรงเรียนในโครงการในโครงการกองทุนการศึกษาก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กตั้งอยู่บนพื้นที่บริเวณหุบเขาในเขตอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้ามีเส้นทางคมนาคมเป็นดินลูกรังและถนนชั่วคราวห่างจากพื้นที่ราบประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางกว่า หนึ่ง ชั่วโมงโดยองคมนตรีได้มอบทุนการศึกษาให้นักเรียนจำนวน สิบ ทุนพร้อมทั้งได้ดูกิจกรรมของนักเรียนอาทิการทอผ้าพร้อมกันนี้ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านหนองแดนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่งอำเภอโกสัมพีนครและโรงเรียนบ้านสุขสำราญอำเภอคลองอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร ต่อจากนั้นองคมนตรีพร้อมคณะไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนพิไกรวิทยาอำเภอพรานกระต่ายพร้อมกับมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนจำนวน สิบ ทุนเปิดอาคารห้องสมุดและได้ติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนที่เปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่สี่ โดยทุกโรงเรียนที่องคมนตรีไปตรวจเยี่ยมได้พัฒนาโรงเรียนให้เป็นไปตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีพระราชประสงค์ให้สร้างเด็กนักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณพรวดีและคุณวราวิทย์นะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิชเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ